ถึงโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน เงียบเหงามากครับวันอาทิตย์ โอ้โห เงียบเหงาจริงๆ ทุกคน ว้าว มันโรงพยาบาลร้างเลยครับ <laughs> วันนี้คุณแม่จะมานอนโรงพยาบาลนะครับ เพิ่งถึงเลยนะครับเนี่ย อันนี้นะครับมาอีกตึกหนึ่งเนาะ พอดีพยาบาลแนะนำให้มาอีกตึกหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็เลยหยุดตึกนั้นก็เลยมาตึกนี้นะครับ แล้วก็ต้องมาทำประวัติใหม่นะครับ เนื่องจากคุณแม่บ่เคยมาโรงพยาบาลนี้นะครับ ก็ให้เพิ่นกรอกรายละเอียดเฮ็ดบัตรใหม่นะครับทุกคน ตอนนี้คุณแม่ก็ไปตรวจร่างกายแล้วนะครับ ให้ญาติรอข้างนอกเนี่ย ผมก็จะมารอข้างนอกนะครับ เดี๋ยวอัปเดตอีกรอบนึงนะครับ แม่ออกมาแล้วทุกคน เปลี่ยนชุดเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปห้องนะครับ คุณแม่เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะ ชุดเพิ่นอยู่นี่ เป็นไงบ้างครับ เดินไม่ได้เหรอเนี่ย เขาไม่ให้เดิน <laughs> เดินมาทั่วโรงพยาบาลแล้ว ตอนนี้ให้นั่งรอนี่ครับ ในรถเข็น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้เจอแสนดีแล้ว ตอนนี้นะครับกำลังเดินทางไปห้องพักนะครับ คุณแม่ก็สบายเลยนะครับตอนนี้ ผมจะต้องไปย้ายรถมาจอดใกล้ๆแล้วครับ คือจอดอีกตึกหนึ่งครับ นี่ครับ คุณแม่ห้องแรกเลยนะจ๊ะ หาง่ายมาก เดินมาก็เจอแหละ โอเค ในที่สุดคุณแม่ก็ถึงห้องพักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เปลี่ยนชุดสีชมพูสดใส <laughs> เดี๋ยวดูห้องน้ำกัน ว้าวทุกคน จะอยู่นี่ประมาณ 5 วันนะครับ เพราะมีราวตากผ้าด้วยนะ คน ปิดประตูก่อน โอเค เดี๋ยวจะไปย้ายรถมาจอดข้างหน้านี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเครื่องของลงมานะครับ อันนี้คือตามติดชีวิตคุณแม่ 1 วันนะครับ ก่อนคลอดเนี่ยทุกคน ตั้งแต่อยู่บ้านเนี่ยจนมาโรงพยาบาลนะครับ กลายเป็นคนป่วยซะงั้น <laughs> นี่คุณแม่พักผ่อนเนี่ย มื้อนี้สิให้เพิ่นพักผ่อนยาวนานเลยนะ เขาเจ้าก็เอาเข้ามาพอดีเนาะ เปิดเลย เอ้า เปิดบ่ได้เสย นี่มีอะไรบ้าง ข้าวกล้อง ผัดผักเขานะ
ผัดวุ้นเส้น
ผัดวุ้นเส้น แล้วก็ไข่พะโล้นะครับทุกคน ตอนนี้เที่ยงพอดีเนาะ เพิ่งกินข้าวเช้าไปเมื่อกี้เนี่ย <laughs> 10 กว่านะ 10 โมงกว่าเนี่ย เพิ่งมาโรงพยาบาลนะครับ นี่ โอเค งั้นให้คุณแม่กินข้าวนะครับ เดี๋ยวผมสิอัปเดตเรื่อยๆ นะครับ พรุ่งนี้มารอดูกันว่าแสนดีจะหน้าตาเหมือนใครนะครับทุกคน โอเค มื้อนี้ให้เพิ่นพักผ่อนเพียงพอนี่ครับ ผมก็อยากนอนคือกัน <laughs> เมื่อคืนนี้นอนดึกตื่นเช้า <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายแม่ พอใส่ชุดคนป่วยแล้วป่วยเลย <laughs> หน้าตา กินไปครับผม